ยังจำเธอได้ไหมน้องนุชดวงชีวันตำนานหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือจากนักร้องดังไปเป็นภารโรง จันวิมลพานสายตาหรือน้องนุชดวงชีวันเจ้าของเสียงร้องฝ่ายหญิงต้นฉบับเพลงดังในตำนานหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือร้องคู่กับสรเพชรภิญโญตอนนั้นโด่งดังมากช่วงปีพ.ศ. 2525 ซึ่งนักร้องรุ่นต่อมาได้นำมาร้องใหม่หลายเวอร์ชั่นน้องนุชดวงชีวันได้บอกเล่าถึงชีวิตตัวเองบนเส้นทางของศิลปินก่อนตัดสินใจไปใช้ชีวิตในต่างแดนน้องนุชดวงชีวันบอกว่าเธอเป็นชาวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจอายุราว 17-18 ปีมีนักจัดรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียงประกาศรับสมัครนักร้องหญิงเธอจึงได้ไปสมัครและได้รับการสนับสนุนให้บันทึกแผ่นเสียง ก่อนที่จะได้บันทึกแผ่นเสียงนั้นนักจัดรายการท่านนี้ได้นำไปฝากไว้กับสรเพชรภิญโญนักร้องชื่อดังในอดีตในขณะนั้นเขาเป็นนักร้องรับเชิญอยู่ที่วงดนตรีเทพพรเพชรอุบลได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์เรียกอาจารย์สรเพชรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและท่านก็แต่งเพลงให้กับน้องนุชดวงชีวันร้องมาโดยตลอดคือเพลงอาลัยชายแดนสาวคำผองสันสนีหนีช้ำสงสารพี่ทุย พี่จ๋าแดงกลับมาแล้วและหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือน้องนุชดวงชีวันยังย้อนวันวานว่าหลังจากเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือติดตลาดชื่อของเธอก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางไปไหนมาไหนมีแต่คนทักคนชื่นชม หลังจากเพลงชุดนี้ได้รับความนิยม มีการทำวงดนตรีเดินสายแสดงคอนเสิร์ตทั่วประเทศทุกที่ที่ไปปิดวิกทำการแสดงมีแฟนเพลงหลั่งไหลมาชมกันอย่างเนืองแน่นเก็บค่าตั๋วเข้าชมบัตรละ20 บาทเก็บเงินได้ครั้งละ 2-3 แสนบาทก็มีสมัยนั้นนักดนตรีเขาเรียกกันว่าปิดวิกล้อมผ้า วงล้อมผ้าแทบแตก เนื่องจากแฟนเพลงซื้อบัตรเข้ามาชมในพื้นที่ที่ผ้าล้อมเอาไว้เรียกว่าแทบแตกไม่สามารถเก็บบัตรได้คนที่มาตอนหลังก็เข้าชมฟรี อาจารย์สรเพชรภิญโญเซ็นสัญญาทำวงกับลุงใหญ่อยุธยาเป็นผู้จัดการวงอยู่ราว2 ปีเมื่อครบกำหนดต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทั้งที่กำลังมีชื่อเสียงไปได้สวยเพียงไม่นานจากสูงสุดก็กลับคืนสู่สามัญตอนอยู่กับวงค่าตัวก็ไม่เยอะแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย พอยุบวงก็มีงานทำบ้างเป็นบางโอกาส ถือว่าอยู่ในช่วงที่ลำบาก เธอเล่าต่อไปว่าชะตาชีวิตอาจลิขิตให้เดินทางไกล ระหว่างที่กลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดขอนแก่น มีการทำเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ได้รับความนิยมเหมือนที่ผ่านมา ได้ปลูกต้นรักข้ามทวีปกับชาวนอร์เวย์ โดยมีหลานสาวเป็นตัวช่วยสื่อสาร จนสมหวังในความรัก สมรสกับจอห์นนี่ ทรอเจนเซน ได้ไปใช้ชีวิตคู่ยังต่างประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย เริ่มต้นชีวิตในต่างแดนด้วยการเรียนรู้ภาษา พูดอ่านเขียนให้คล่อง ซึ่งเป็นกติกาที่ต้องยอมรับและทำให้ได้ มาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นกฎของเขาเลย เราต้องสื่อสารภาษาของเขาให้ได้ เพื่อใช้ในการทำงาน ใช้ชีวิตประจำวัน เราต้องช่วยเหลือตัวเองได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของประเทศเขา เมื่อเรียนเสร็จแล้ว เขาก็จะหางานให้ทำ โดยดูจากประวัติของเราก่อนว่า มีประสบการณ์ทำงานด้านไหนมาก่อน น้องนุชดวงชีวัน เคยเรียนเสริมสวยมาก่อน ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องมาเป็นขวัญใจมหาชน ตั้งใจอยากจะประกอบอาชีพเสริมสวย แต่ยังไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถในด้านนี้ ระหว่างที่กำลังเรียนภาษาที่ประเทศเขานั้น สำนักงานเทศบาลต้องการพนักงานทำความสะอาด น้องนุชดวงชีวันก็เห็นว่าเป็นเส้นทางที่สร้างรายได้ให้เธอ เธอจึงสมัครใจไปเป็นพนักงานทำความสะอาด ทำความสะอาดโรงเรียน หรือไปเป็นภารโรง โดยไม่ได้ยึดติดถึงความสำเร็จในอดีตมาก่อนเลย เทศบาลเขาจะรับงานทำความสะอาดโรงเรียน โรงพยาบาล บ้านพักคนชรา หน่วยงานราชการ น้องนุชดวงชีวันไปเป็นพนักงานทำความสะอาดโรงเรียน ทำตั้งแต่เช็ดกระดาน เช็ดโต๊ะ เก็บขยะไปทิ้ง กวาดพื้นถูพื้น ล้างห้องน้ำ เหมือนเป็นภารโรงในประเทศไทยนั่นแหละ แต่ก็มีส่วนแตกต่างอยู่เหมือนกัน ตรงที่ประเทศนี้ไม่แบ่งชั้นวรรณะ เคารพซึ่งกันและกัน ทุกอาชีพมีเกียรติเหมือนกันหมด อีกอย่างหนึ่ง การทำความสะอาดที่นี่ทำให้เราได้รับความรู้ ได้เทคนิคการทำความสะอาด น้องนุชบอกว่าชอบมาก เขาจะมีรถใส่อุปกรณ์ให้ทั้งหมด มีถุงมือ มีหน้ากากให้ใส่ มีอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยให้เราหมด ไม่ใช่ให้เราคลุกอยู่กับสิ่งสกปรก เสี่ยงติดเชื้อโรค เขาดูแลดีมาก น้องนุชดวงชีวัน เปิดเผยถึงเงินเดือนที่ได้รับจากการเป็นภารโรงที่ประเทศนอร์เวย์ว่า ตีเป็นเงินไทยเดือนละ 150,000 บาท จากการทำความสะอาดประมาณ 2-3 แห่ง ทำให้เธอมีเงินเก็บซื้อบ้าน กลับมาตั้งตัวที่เมืองไทยได้อีกครั้ง อีกทั้งเมื่อถึงวัยเกษียณ ทางรัฐบาลนอร์เวย์ยังมีเงินบำนาญโอนเข้าบัญชีให้ทุกเดือน น้องนุชดวงชีวันยังเล่าอีกว่า คนที่ทำงานในประเทศนอร์เวย์เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อถึงวัยเกษียณจะได้รับเงินบำนาญทุกอาชีพ จริงๆแล้วน้องนุชตั้งใจจะไปอยู่ที่โน่นแค่2 ปี ทำไปทำมาอยู่นานถึง8 ปี รู้สึกว่ามีพลัง สิ้นเดือนเงินเดือนออก 150,000 สิ้นเดือนเงินเดือนออก 150,000 เป็นใครก็ดีใจ ก่อนที่จะกลับมาที่ประเทศไทย ได้ซื้อบ้านไว้หนึ่งหลัง ในราคาเกือบ 4 ล้านบาท อยู่ในเมืองขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านที่น้องนุชดวงชีวันใช้เป็นที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนี้ น้องนุชดวงชีวันยังได้บอกอีกว่า ปัจจุบันในวัย 63 ปี เธอและสามีชาวนอร์เวย์มาอยู่ด้วยกันที่บ้านในเมืองขอนแก่น สลับกับการออกมาพักตากอากาศที่บ้านสวน ชีวิตอยู่ดีมีความสุข มีแฟนเพลงที่ทราบข่าวการมาอยู่เมืองไทย ก็ติดต่อให้ไปร้องเพลงบ้าง ซึ่งเธอก็ยินดีไปทุกงาน แทนคำขอบคุณที่แฟนเพลงยังรักและคิดถึงกันเสมอมา กลับมาอยู่ประเทศไทยเกือบจะ10 ปีแล้ว น้องนุชซื้อบ้านหนึ่งหลัง ราคาเกือบจะ4 ล้านบาท มันเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรง ที่เราเป็นพนักงานทำความสะอาดเป็นภารโรง เราภูมิใจที่เราทำได้ คิดถึงน้องนุชดวงชีวัน อย่าลืมหาเพลงมาฟังกันนะครับ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ บทเพลงของเธอยังรับใช้สังคมอีกต่อไป แอดมินขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ได้ตามโอกาสจะได้ไม่พลาดครั้งต่อไป พบกันใหม่โชคดี สวัสดีครับ